โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการเปลี่ยน Leverage นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เรามาที่เหรียญที่เราต้องการเปลี่ยนเนาะ ก็คือ USDT BTC USDT นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนที่ตรง 125x ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 100x แบบนี้นะครับ 100x confirm ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามด้วยเป็น 100x แบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ strategy ก็เหมือนกันนะ เราก็จะสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ create new แล้วก็กด confirm นี้ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนตาม โอเค ก็อันนี้สำหรับเหรียญ USDT นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำ USDC ด้วยก็ต้องเปลี่ยน BTC USDC อย่างเงี้ยนะครับ BT USDC โอเค แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 100x เหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เราก็ไปสร้าง strategy ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 100x เหมือนกันเนาะ BTC USDC เอ๊นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 100x แล้วนะครับ โอเคครับ ลองดูครับ